ถือไป ถ้ามีเรื่องก็ร้องเรียกเอา อ้อร้องทำไมกัน ตกใจอะไร ใส่แล้วสิ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟดับซะหน่อย จะตกใจไปทำไม ทำไมเหรอหมอจู กลัวผีงั้นเหรอ กลัวก็พูดมาตรงๆ จะฝืนไปทำไมกัน หมอจูถามหน่อยสิ ถ้าให้อยู่ในสภาพไฟดับสัก3 วันแต่ให้เงินคุณ1 ล้าน คุณเอาไหม
ไร้สาระข้อเสนอปลอมๆไม่ขอตอบ
อืม
คุณจะทำอะไร
ลบภาพและวิดีโอที่แบล็กเมลผมทั้งหมดไง
คุณนี่มันทำไมเจ้าเล่ห์ขนาดนี้นะ เอ๊ะ ฉันลบรูปก็ได้ แต่วิดีโอต้องเหลือไว้ รอเมื่อไหร่ที่คุณคืนเงิน
งั้นไม่รีบ รอไปเถอะ
เอ๊ะ ฉันลบตอนนี้เลย
ทำไมช้าจัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูสิ ไม่มีแล้ว
อืม
ผู้ชายอะไรกันชอบขู่ผู้หญิง
คุณว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรนี่
เป็นผู้ชายต้องเหมือนกับคนโง่ที่ยอมให้คุณแบล็กเมลงั้นเหรอ
คุณออกไปเถอะฉันต้องอาบน้ำแล้ว
ถือไป ถ้ามีเรื่องก็ร้องเรียกเอา เดอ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 ตาตาตีตาตาฮูตูดูดูตูดูดูตูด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 ู
ไม่เพราะเลยเปลี่ยนอีกเพลง
ไม่ฟังก็แล้วแต่ บอกลาก่อนอย่าเอ่ยตลอดกาล ลาก่อนไม่อาจเป็นนิรันดร์ บอกรักฉันอย่าเอ่ยคำสัญญา รักฉันไม่ต้องการ